悪い子には目ですよ。
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมในตา Watsho กับเกม GranblueFantasy กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งอยู่ในหัวข้อ Moment Character เช่นเคยกันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นคิวของน้อง Zahlhamelina นะ ผมไม่ได้จะอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ เป็นตัวละครที่เป็นของ Summer ปีที่แล้วนั่นเองนะครับผม มาเรามาดูกันหน่อยแล้วกันน้องทำอะไรได้มันนะครับผม ก็แน่นอนครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวละครเรามีวิวขึ้นมา นั่นคือ Support Skill ของน้องนะ อันที่หนึ่งก็คือ 10% Dark Damage ก็คือลด damage ธาตุมืดให้กับธาตุแสงก็คือตัวทั้งหมดในทีมนะครับผม แล้วก็ทั้งธาตุแสงทุกตัว จะเริ่มต้นมาด้วยวิวนั่นเองนะ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้แม้กระทั่งตัวซามารีน่านี่อยู่ข้างหลังทีมนะครับผม ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหน้าแบบในแถวหน้า สามารถอยู่แถวหลัง buff ตัวนี้ก็จะมีผลเช่นเดียวกันนะครับ
Okay.
แล้วมาดู support skill อันนึงแล้วกันนะครับ เพิ่ม damage แสงนะ เมื่อโจมตี critical hit นั่นเองนะ damage เพิ่มอีกประมาณ 3,000 นะครับผม โอเคเราก็จะจบที่ support skill คราวนี้เราจะมาที่ skill ที่ 1 กันก่อนแล้วกันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูท่าที่ 1 กันต่อแล้วกันนะครับผม มาท่าที่ 1 แน่นอนครับ skill เขาก็คือ ทั้งปาร์ตี้ทั้งหมดที่เป็นธาตุแสงจะได้ shield เลือดอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผมแล้วก็จะมี skill Mirror Image ก็คือหลบการโจมตีแบบโจมตีปกติที่ไม่ใช่โจมตีหมู่นะครับผมแล้วก็จะมีการลด damage ที่ได้รับลง 50%นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกัน เริ่มจากเราต้องลองโดนโจมตีปกติก่อน
悪い子には
4,900 นะครับผมมา
目ですよ。日輪の守りよ。
กดท่าที่1ปุ๊บ turn นี้เราจะไม่โดนโจมตีอย่างแน่นอน turn ถัดไปก็ตอบยากเพราะว่าถ้าไม่ตีตัวล่างก็จบนะมันจริงติดโล่อยู่
頑張って。
เพราะฉะนั้นเราต้อง turn ต่อไปไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยครับผม ระยะเวลาในหนึ่ง turn โอเคนะครับผมเราไม่สามารถดูได้นั่นเอง <laughs> เพราะโล่มันไม่ยอมแตก ก็เอาเป็นว่าเขาบอกแล้วกันว่าลด 50% นะครับผมก็เชื่อเขาหน่อยแล้วกัน คราวนี้เราก็จะมาท่าที่ 3 และท่าที่ 2 พร้อมๆกันเลยนะครับผมเริ่มจากท่าที่3ครับเข้าใจง่ายๆไม่ยากนะครับคือ 100% 20% crit damage นั่นเองก็เพื่อโอกาส 100% ในการติด cri ธาตุแสงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม damage cap เพิ่มขึ้น 15% แล้วก็โบนัสธาตุแสง damage เพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับผมสำหรับท่านี้ซึ่งอันนี้จะ chain combo กับท่าที่ 2 ยังไงเรามาดูกันนะครับ ซึ่งท่าที่2อ่ะจะเป็นท่า fill นะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปแล้วเรากดใช้นะครับผมทั้งหมดในห้องนี้จะได้รับเอฟเฟกต์นะครับไม่ว่าเป็นตัวเราหรือศัตรูก็คือโจมตีเพิ่มขึ้น 20% Defense ลดลง 25% แต่อันนี้คือของพิเศษของตัวของ ตัวนี้นะ ก็คือสามารถทำ cri ได้ ทุกธาตุนะครับผม มัน ไม่กำหนดธาตุไง ทุกทีเรา cri ต้องคือเป็นธาตุตรงข้ามใช่ไหม แต่ตัว field ตัวนี้สามารถให้ cri ได้แม้กระทั่งเป็นธาตุที่ไม่ได้ชนะทางนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีโอกาส 10% ที่เพิ่ม damage อีก 50% ซึ่งจริงๆ ถ้ามัน chain กับ skill ที่ 3 มันก็น่าจะอยู่ประมาณได้ damage เพิ่มขึ้นประมาณ 70% โดยประมาณนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะกด field ให้ดู
陽光の輝きよ。
นี่ field ก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ มีระยะเวลา 8 turn นะครับ
お天道様、私に力を。それ。
ครับขึ้น critical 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 นะครับผม
これで。
แต่ดูอย่างนี้อาจจะคิดว่าคิดเองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา restart กันใหม่แล้วดูแค่เรากดแค่ท่าที่ 3 โดยไม่มีท่าที่ 2 กันนะครับผม เรากดท่าที่ 3 โดยที่เราไม่กดท่าที่ 2 ดูนะครับผม
お天道様、私に力を。
ตี เห็นไหมครับ
これで。
ไม่ขึ้น cri นะครับผมอันนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่านี่แหละคือความสามารถของ field ของน้องที่มีระยะเวลาอยู่ 8 turn นะ คือ field ไม่ได้อยู่ถาวรนะครับอันนี้ และอันสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือท่าไม้ตายนะครับผม ซึ่งไม้ตายก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ
夜空に効果を咲かせましょう。
เพิ่ม damage ธาตุแสง 20% แล้วก็ลด damage ธาตุมืด ซึ่งตัวนี้เป็นธาตุแสงมันก็ไม่ลดให้นั่นเองนะครับผม แต่เราจะมาดูเป็นการปิดท้ายว่าท่าน้องเขาสวยแค่ไหนนะ
陽光満つる安寧を。パーピリオンプレア。
เอาละครับ แล้วงั้นเรามาดูคะแนนกันสักนิดหน่อยแล้วกันนะ ดูจากเกม Vision เคยนะครับผมว่าเขาให้คะแนนเท่าไหร่นั่นก็คือ 9.7 เต็ม 10 นะครับผม เหมาะกับเกมสั้นอยู่ที่ระดับ S Full Auto อยู่ที่ระดับ A เจอบอสพิเศษก็ระดับ A เช่นเดียวกันนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันเพราะเองผมไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะ ก็คือน้องจะเป็นตัวกึ่งไปทาง support นั่นเองนะครับผมก็ทุกอย่างจะเน้น buff การโจมตีให้ตัวละครที่เป็นธาตุแสงในทีมเราโจมตีดีขึ้นตายยากมากขึ้นนะครับผมมาเลยเหมาะการ Full Auto นั่นเองนะครับ และด้วยความสามารถของอันที่ 2 ก็คือจริงๆคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้เห็นผลมากขนาดนั้นนะ เพราะสุดท้ายคือการที่เราจะตีเอาธาตุแสงไปตีธาตุอื่นน่ะเราก็คงไม่ทำกันบ่อยขนาดนั้นใช่ไหมล่ะครับผม แต่ที่เหลือก็จะคือเพิ่ม damage ให้ด้วยเพิ่ม cri damage ซึ่งตัวน้องเขาสามารถสร้าง buff cri การันตีให้กับทีมได้นั่นเองนะครับผมแล้วเพิ่ม cap ทำให้ว่าต่อให้ damage ที่เราที่ลดออกมามันเกินใช่ไหมมันก็สามารถปลด cap เพิ่มอีก 10% นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อให้น้องเป็นตัวยืนหลักไม่ได้ น้องอยู่ในฐานะของ Support Skill ก็ได้เช่นเดียวกันเมื่ออยู่ปาร์ตี้ข้างหลังใช่ไหมครับผมจะมี barrier วิวขึ้นมาให้กันพวกบอสที่ชอบใช้ท่า พวก debuff ใส่เราได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage อีกนิดนึงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม อ๋อเนี่ยอ๋อไม่ใช่ damage ครับเป็น debuff ให้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของน้องเขาแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการ sup ทีมแสงนะครับผมถือว่าไม่เร็วนะครับ เพราะว่า shield 5,000 เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วมันก็เหมือน เลือดให้ heal ประมาณ 5,000 นั่นเองนะครับผมและทุกครั้งที่ไม่ตายก็อย่าลืมนะเขาเพิ่ม damage ให้ด้วยแล้วก็ cut damage ธาตุมืดให้เราอีกต่างหากทำให้ทีมเรายิ่งถึกเข้าไปอีกนั่นเองนะถ้ารวมกับธาตุที่1ด้วยนี่ ก็ลดไปเยอะมากนะสำหรับ damage ที่ได้รับในตอนนั้นนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดผิดพลาดก็ต้องฝากไว้และฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผมหรือมีที่เล่นกับน้องตัวนี้ที่ได้คุณภาพที่ดีๆก็ลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับผม และที่สำคัญนะสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม GranblueFantasy กันต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย